สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnieBellaBryan วันนี้เราจะมาฟังนิทานสุดคลาสสิกเรื่อง ลูกเป็ดขี้เหร่ไปพร้อมๆกันนะคะ ริมบึงเงียบสงบ แม่เป็ดนั่งกกไข่ทีละฟอง ลูกเป็ดน้อยสีเหลืองน่ารักพากันโผล่ออกมา แต่แล้วมีไข่ฟองหนึ่งที่ใหญ่และแตกต่าง ลูกเป็ดสีเทาตัวโตถือกำเนิดขึ้น ลูกเป็ดสีเทาพยายามเดินตามพี่น้อง แต่สัตว์ตัวอื่นๆ พากันหัวเราะเยาะ ช่างขี้เหร่นัก ลูกเป็ดตัวน้อยเศร้าและรู้สึกโดดเดี่ยว หัวใจที่อ้างว้าง ลูกเป็ดขี้เหร่ตัดสินใจออกเดินทาง มันเดินข้ามทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ แม้จะมีหิ่งห้อยส่องแสง แต่หัวใจก็ยังเหงา ฤดูหนาวมาเยือน ลูกเป็ดขี้เหร่หลบซ่อนใกล้บึงที่กลายเป็นน้ำแข็ง มันสั่นสะท้านท่ามกลางหิมะ แต่ยังคงมีความหวังเล็กๆในใจ เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง บึงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดอกไม้เบ่งบาน ลูกเป็ดที่เคยขี้เหร่กลับกลายเป็นหงส์ขาว สวยสง่า หงส์ขาวกางปีกอย่างภาคภูมิใจ เหล่าหงส์ตัวอื่นต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น เด็กๆบนฝั่งต่างปรบมือด้วยความสุข จงเป็นคนใจดีมีเมตตา เพราะทุกคนล้วนพิเศษในแบบของตัวเอง เป็นยังไงบ้างคะ กับนิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดติดตามช่อง AnnieBellaBryan ไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดนิทานสนุกๆเรื่องต่อไป และถ้าอยากเก็บนิทานสองภาษาไว้ให้น้องๆอ่าน สามารถสั่งซื้อหนังสือของเราได้ที่ Amazon Kindle